สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้คุณครูจะพามาเรียนรู้ หน่วยการเรียนเรื่องสัตว์บกและสัตว์ป่าค่ะ จุดประสงค์ข้อที่หนึ่ง เด็กๆสามารถบอกชื่อของสัตว์ได้ จุดประสงค์ข้อที่สอง เด็กๆสามารถบอกลักษณะของสัตว์ได้ ก่อนที่เด็กๆจะเรียนรู้เนื้อหาวิชากัน คุณครูมีเพลงสนุกๆมาให้ฟังกันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย
โยกย้ายและสายตามจังหวะท่ากบทำท่าอบอบทำท่าอบอบแล้วก็ค้าง ทำท่าอบอบทำท่าอบอบแล้วก็ค้าง โดดและเด้งเด้งและโดดเด้งโดดเด้งเพลงท่าโปรดทำท่าอบอบทำท่าอบอบแล้วก็ค้าง
ท่าฮิปโปทำท่าฮิปโปทำท่าฮิปโปแล้วก็ค้าง ทำท่าฮิปโปทำท่าฮิปโปแล้วก็ค้าง สายและโยกโยกและสายโยกยุกยิกให้ดูวุ่นวายทำท่าฮิปโปทำท่าฮิปโปแล้วก็ค้าง
โยกอีกรอบ โยกให้สุดปังรวมพลังกันแดนกระจาย โยกย้ายและสายตามจังหวะ
ท่ามาทำท่ามาทำท่ามาแล้วก็ค้าง ทำท่ามาทำท่ามาแล้วก็ค้าง วิ่งกุบกับกุบกับกุบกับมาพวกเราให้เท้าขยับทำท่ามาทำท่ามาแล้วก็ค้าง
จบกันไปแล้วนะคะเด็กๆ เรามาเข้าสู่เนื้อหาวิชากันต่อเลยค่ะ สัตว์บกคือสัตว์ที่มีสองขาหรือสี่ขาหรือมากกว่านั้นค่ะ สัตว์บกอาศัยอยู่บนบก สัตว์บกส่วนใหญ่จะเลี้ยงลูกด้วยนม ออกลูกเป็นตัว สัตว์บกตัวเมีย จะมีนมให้ลูกกินค่ะ เรามาดูสัตว์ตัวแรกกันเลยนะคะ สัตว์ตัวแรกตัวอะไรคะ ตัวใหญ่ๆ เด็กๆเคยเห็นกันไหมคะ ใช่แล้วค่ะ น้องช้างเลยค่ะ ตัวที่หนึ่งคือน้องช้าง น้องช้างมีสี่ขา เลี้ยงลูกด้วยนม เอ แล้วตัวที่สองตัวอะไรคะ ม้าค่ะ น้องม้าก็มีสี่ขา เลี้ยงลูกด้วยนมเหมือนกันค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าม้าร้องยังไง ทำเสียงม้ากันได้หรือเปล่าเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ เรามาดูสัตว์ตัวต่อไปกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ สัตว์ตัวนี้เด็กๆรู้จักกันไหมคะ ตัวลายๆคล้ายม้าเลยค่ะ ใครเคยไปเที่ยวสวนสัตว์และเคยเห็นไหมคะ ม้าลายค่ะ ม้าลาย ม้าลายเป็นสัตว์สี่ขา และเลี้ยงลูกด้วยนม เรามาดูสัตว์ตัวต่อไปเลยค่ะ ต่อไปเลยค่ะ สัตว์ตัวต่อไป ตัวอะไรเอ่ย คล้ายแมวแต่ไม่ใช่แมวนะคะ เสือค่ะ เสือมีสี่ขา เลี้ยงลูกด้วยนม และอาศัยอยู่ในป่านะคะ เสือเด็กๆเข้าใกล้ได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เข้าใกล้ไม่ได้นะคะ เสือเป็นสัตว์ที่อันตรายมาก เด็กๆควรอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะคะ ไหนนะคะ สัตว์ตัวต่อไปตัวอะไรคะ น้องควายค่ะ ควายหรือเรียกว่ากระบือนั่นเองค่ะ ควายมีสี่ขา เลี้ยงลูกด้วยนม ชาวนามักนำควายไปไถนาค่ะ มาดูสัตว์ตัวต่อไปกันเลยค่ะ สิงโต เด็กๆรู้จักกันไหมคะ สิงโตก็มีสี่ขาเหมือนกันค่ะ สิงโตเลี้ยงลูกด้วยนม เป็นสัตว์ดุร้ายเหมือนกันนะคะ เด็กๆไม่ควรเข้าใกล้นะ เรามาดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปกันเลยค่ะ สัตว์ตัวต่อไปตัวอะไรคะ คอยาวๆ ตัวลายๆ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ น้องอะไรเอ่ย น้องยีราฟนั่นเองค่ะ ยีราฟมีสี่ขา คอเขาก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหมือนกันค่ะ
เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าสัตว์บกคืออะไร ใช่ค่ะ สัตว์บกคือสัตว์ที่อาศัยอยู่บนพื้นดิน เด็กๆ ถ้าเห็นสัตว์ไม่ควรรังแกสัตว์นะคะ ให้ความรักความเมตตาต่อสัตว์ค่ะ วันนี้คุณครูฝากกิจกรรมไว้ให้เด็กๆทำด้วยนะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ